สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขุดยากบ่
เขาขุดได้อยู่ครับ
ค่อยๆเฮ็ดไป
มาดู ขุดเสานะครับ ขุดหลุมเสาพรุ่งนี้จะ ยกเสาเอก พรุ่งนี้จะทำการยกเสาเอกนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาดู ช่างขุดเสาไว้นะครับ ขุดหลุม เสา จริงๆเสานี่จะเป็น หกต้นนะครับ